แบบฝึกหัด เจ็ดจุดแปด หน้า แปดสิบสอง นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้นักเรียนหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ มาดูข้อหนึ่งย่อยนะคะ ให้รูปสี่เหลี่ยม หอ อ ตช มานะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ จะมีความยาวด้านเท่ากันทุกด้านนะคะ ดังนั้นในข้อนี้นะคะ ทุกด้านจะมีความยาว แปด เมตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ เท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน ในข้อนี้นะคะ ด้านนี้เป็นฐานนะคะ ก็จะมีความยาว แปด เมตร ส่วนความสูงนะคะ ก็คือเส้นตวนะคะ ซึ่งมีความยาว หก เมตร ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยม อหชต เท่ากับความสูงนะคะ ซึ่งก็คือ หก เมตร คูณกับความยาวของฐาน แปด เมตร หน่วยเป็นตารางเมตรนะคะ หก คูณ แปด ได้ สี่สิบแปด ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมอหชต เท่ากับ สี่สิบแปด ตารางเมตร คำตอบนะคะ สี่สิบแปด ตารางเมตร ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม เอช เอฟ จี ดี นะคะ โดยด้านแต่ละด้านนะคะ จะยาว สี่ เซนติเมตร เราจะมองด้าน ดี จี เป็นฐานนะคะ ส่วนด้าน เอฟ เจ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นความสูงของรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งก็คือ สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ส่วนฐานนะคะ ก็จะมีความยาว สี่ เซนติเมตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ เท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยม เอช เอฟ จี ดี ก็จะเท่ากับความสูงนะคะ คือ สามจุดห้า คูณความยาวของฐาน ซึ่งก็คือ สี่ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ สามจุดห้า คูณ สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่ สาม สิบสอง บวกสอง เป็นสิบสี่ ได้เป็น สิบสี่จุดศูนย์ ตารางเซนติเมตร หรือ สิบสี่ ตารางเซนติเมตรนะคะ คำตอบนะคะ สิบสี่ ตารางเซนติเมตร ต่อไปข้อที่สามนะคะ มีรูปสี่เหลี่ยม เค เอ็ม โอ พี มาให้นะคะ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ถ้าครูให้ด้าน พี โอ เป็นฐานนะคะ ด้าน พี โอ ก็จะมีความยาวเป็น สองจุดเจ็ดห้า เมตรนะคะ เพราะทุกด้านมีความยาวเท่ากัน ส่วนความสูงนะคะก็คือตรงนี้นะคะ ซึ่งเท่ากับ สาม เมตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับความสูง คูณความยาวของฐาน ดังนั้น พื้นที่ของ สี่เหลี่ยม เค เอ็ม โอ พี เท่ากับความสูงคือ สาม เมตรนะคะ คูณด้วยความยาวของฐานคือ สองจุดเจ็ดห้า หน่วยเป็นตารางเมตร นำ สองจุดเจ็ดห้า คูณ สาม นะคะ สาม ห้า สิบห้า ใส่ ห้า ทดหนึ่ง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด บวก หนึ่ง เป็น ยี่สิบสอง ใส่ สอง ทด สอง สาม สอง หก บวก สอง เป็น แปด ได้เป็น แปดจุดสองห้า หน่วยเป็นตารางเมตร ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เค เอ็ม โอ พี เท่ากับ แปดจุดสองห้า ตารางเมตรนะคะ